โอเคนะคะ
มาหอดบานเจ้าภาพแล้วครับพี่น้องครับมากินข้าวนะครับผมกินข้าวน้ำกันได้พี่น้อง ทอดไก่ตำมะหุ่งนะครับผม มาถึงแล้ว งานบุญมหากฐินมูครับพี่น้องครับ งานเพื่อนนะครับเพื่อนเป็นครูนะครับงานครูตู่นะครับเพื่อนคนสวยนะครับผม งานเพื่อนนะครับงานไปเซลบูนี่มูไข่ นี่นะพี่น้องได้กินหลายอย่างนะพี่น้องเจ้าภาพใจดีใจดีครับมาถึงงานแล้วนะครับผม เพื่อนตู่นะครับตู่มาก่อนน้ำขอเนี่ย เพื่อนตู่นะครับผมนี่นี่เพื่อนตู่นะพี่น้องเห็นปะ เพื่อนตู่คนสวยตอนนี้เป็นครูเป็นครูอยู่ไสก่อน
รู้จักน้องแต้
น้องแต่นุ่นสะอาดเนาะนะครับผมนี่แหละครูพี่น้องบ่พอกันแต่ประถมนั่นนี่พี่น้องครับผม มวนอาหารห้องมานี่ <laughs> เอาสำหรับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันที่หลังเวทีนะครับผม
ท่านเจ้าภาพจากคุณพ่อประมวลท่านผู้อำนวยการสมพงษ์
ตอนนี้ก็ คณะเจ้าภาพก็กำลังขึ้นเปิดงานนะครับผมท่านสจท่านนายก
ท่านนายกท่านเลขาสจท่านผู้ใหญ่ทองสุขท่านผู้ใหญ่ประจักษ์ท่านรองมวลและก็ท่านเลขาสวัยนะครับวันนี้ให้เกียรติกับทางเจ้าภาพขึ้นบนเวทีในโอกาสนี้เรียนเชิญทางท่านนายกนะครับได้กล่าวเปิดงาน
กำลังขึ้นเปิดงานแล้วพี่น้อง ไปกันใส่สุดถาได้บาทเลย ขึ้นเปิดงานแล้วพี่น้องเอ๋ย
ขอ นะครับให้ท่านผู้อำนวยการนะครับซึ่งเป็นตัวแทนทางเจ้าภาพนะครับได้กล่าวขอบคุณและก็กล่าวความรู้สึกเห็นพี่น้องมารวม
จัด
ตอนนี้ก็
งาน
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ขึ้นเปิดงานอยู่เลยครับพี่น้องครับ
ทำบุญมหากฐินให้กับท่านนะครับซึ่งเป็นบรรพบุรุษ
เราก็รอขึ้นเวทีเสร็จเรียบร้อยแล้วได้พี่น้องครับ
ของพวกเรา
วันนี้แต่งตัวสบายๆได้ครับผมบ่ได้
ก็ได้ ก็ได้ทำ
บ่ได้แต่งตัวแบบเป็นเป็นเป็นพิธีปานไหนนะครับผม
องค์มหากฐินไปถวายวันพรุ่งนี้จะถวายทอดถวายที่วัดศรีบุญเรือง
งาน สบายๆบ่อลังเนาะ
นะครับต้องขอ
ไม่เอารังเท่าไหร่นะพี่น้องเห็นบ่
ต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แต่งตัวธรรมดาเลยนี่
วันนี้อำนวยความสะดวกและเรื่องความ
อันนี้ชุดเอามา เอามาเยอะเลยนี่ใส่เบิร์ดบ่พวกนี่
ความปลอดภัยวันนี้ก็มี
ชุดเอามาเยอะเลย
หนึ่ง
นางเอกสาวพระเสน่ห์จากเมืองน้ำดำกาฬสินธุ์นะ
ตอนนี้ยังยังกำลังเดินทางอยู่
โอ้
ครับผม
ย
นะครับ
หมอลำตุ้ยประกายแก้วเสียงเล่ไล่ด้วยครับผม
ทางเจ้าภาพก็ต้องขอกราบขอบคุณโดยเฉพาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซีนะครับผม
โดยเฉพาะแม่ครัวนะครับ
หมอลำขึ้นอืดค่ะ
ฝากติดตามช่องบูมน้อยร้อยเอ็ดหน่อยนะครับ
แม่ครัวทั้งบ้านนนสง่าทั้งบ้านนนทัน
บูมน้อยร้อยเอ็ดนะครับเป็นบูมเป็นซ่องพระเอกเด้อ
ทั้งบ้านนนโพ แล้วก็บ้านขนวนทั้งสี่หมู่บ้าน
หมอลำขึ้นอืดค่ะช่วงนี้โควิดไปน้ำโควิดหมด
มาช่วยนะครับมาช่วยวัน
ป๊
แล้ว
นี้
อดหมอลำเตื้ออันเอื้อยเขาบอกกันเมื่อกี้คือบ่อันผู้น้อยยังซี่
โดยเฉพาะเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนช่วยกันทั้งคืน ทางเจ้าภาพก็ไม่มีอะไรที่จะ
อุดมสมบูรณ์หลาย
อุดมสมบูรณ์เนาะ
ตอบแทนท่านนอกจาก
สนุกกินคักหลาย
กล่าวขอบคุณ
<laughs>
นะครับต้องขอกราบขอบคุณไว้ณโอกาสนี้
นี่หมอลำนะครับผมมันเซรั่มคู่กันมื้อแรกนะพี่น้องเอ้ยขึ้นนี่แหละนะครับผม
ในโอกาสนี้ก็ขอ ให้ทางท่านนายกได้กล่าวเปิดงาน
อา อายุยี่สิบห้าครับผม ที่เหลือฝากธนาคารไว้นะครับ
แล้วก็พวกเราก็จะได้ให้หมอลำ
แม่นค่ะ
หมอลำคู่ใจเลยนะพี่น้อง
ดำเนินการแสดงนะครับวันนี้เอาแต่หัวค่ำนะครับจะได้
แต่ก่อนก็รำด้วยกันบ่อยนะพี่น้องครับผม
จะได้สนุกสนุก
พี่ตุ๋ยแกเป็นอ่าหมอลำก่อนเลยพี่น้อง
ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกครับ
คนที่จะรำกับบูมเนี่ยต้องเป็นหมอลำเลยพี่น้อง บ่ยว่าจำเป็นดอกเนาะมันบ่ลำเทกันนักร้องกับมีนอนบ่
ได้หมดได้หมด
มื้อนี้มื้อนี้แล้วหลงทางแล้วก็อันรถไปตำด่าเขาเจ้าเฮ็ดจังได๋ยังไปตำด่าเขาเจ้า
ครับก็
เอาลืมเข้า
ขอเรียนท่านพอสมพงษ์อามาต
จอดอยู่ไฟแดงลืมดึงเบรกมือค่ะ
อ๋อรถกัน
นะครับ
เลยไป
ไหลๆ
เจ้าภาพ
จูบดากเพิ่น
อ๋อเสียบ่หลายดอกค่าตัวมื้อนี้เบิดแล้ว
เจ้าภาพ
<laughs>
งานของบุญกฐินของคุณพ่อรอดนะครับ
เอารอเจ้าภาพเปิดงานนะพี่น้องครับผม
แม่บุญมาคำประวุทุกทุกคนนะครับ ก็ดีใจนะครับดีใจก็เพราะว่าเห็นการเตรียมงานมา เป็นแรมเดือน นะครับ เมื่อนี้มาเห็น
ก็รอขึ้นเวทีครับพี่น้องครับตอนนี้ก็
ทีมงานของ
รอขึ้นเวทีนะครับผม
ตำบลโนนสง่านะครับที่มีงาน
นี่จะเป็นชุดการแสดงด้วยพี่น้องครับ
บอไฟทั่ว
สุดข่อยบ่รู้ว่า คนมาบักหลายพี่น้องบ่รู้ว่าสิใส่เบิดบ่เนี่ย
นะครับ ไฟทั่วไฟเป็นสถานที่ต้อนรับ
คนมาบักหลายสุดนะครับผม
ทีมงานของอบตโนนสง่าของเขานะครับที่เขามาซอยกัน
รอขึ้นเวทีเด้อเนี่ย
รู้สึกว่าประทับใจนะครับ เรื่องท่าน ประจักษ์ธนจรนะครับ
แต่ว่าตอนขึ้นเวทีไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หมดหรือเปล่าเพราะว่า
ท่าน ท่องสุพรรณศรีท่านสุเนศเทียมตรีนะครับผู้นำชุมชนสามหมู่บ้าน
ถ้าเป็นเพลงที่มันมีค่ายเราเราก็จะติดที่ลิขสิทธิ์ไหมพี่น้อง
นะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพหลัก
มันไม่สามารถเอาลง YouTube ได้เด้อพี่น้อง
พร้อมด้วยทีมงานท่านผู้ช่วย
เดี๋ยวจะพยายามตัดต่อให้เอฟ ซี ดูนะครับผม
นะครับ
เอาเป็นเฉพาะก่อน
ที่มาซอยงานนะครับ
ก่อนล่ำเนาะแล้วก็เฉพาะก่อนที่
เอาไปทั้ง
ที่สามารถเอาลงได้นะครับผม
ทีมงานของท่านท่านนายกนะครับ
เดี๋ยวรอชมก่อนขึ้นตอนขึ้นเวทีนะครับ
มีโอกาสนะครับจาก
มอมานี่ เอฟ ซีขวามาหลายได้พี่น้องเห็นบ่เจ๊ตามคนสวยได้นี่
เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้าน นนโพ
ขาดบ่ได้คันคันอยู่แถวนี่นะ
หมู่ที่ห้าหมู่ที่ห้า ผู้ใหญ่บ้านบ้านมานะครับอาเสื้อเสื้อ
อ่ะเกียร์อะไรเนี่ยก่อน
รองนายก
เจ๊ตามมาถึงแล้ว เอฟ ซี มาถึงแล้วเด้อพี่น้องครับผม
วันนี้ละ รองนายกปั๊บก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงที่แต่งตั้ง
เจ๊ตามคนสวยนะครับผม
ท่านเลขาสุวพี่นะครับ
เล่นอยู่ไกลบ้านเอ่อเอื่อยฮักไอฮัก
มาเป็น รองนายกคนที่สองนะครับรองจากท่านรองม้วนนะครับ
เล่นอยู่ไกลบ้านเอื่อยฮักไอฮักเพิ่นก็ตามมาเบิ่งนะครับพี่น้องมาให้กำลังใจนะครับผม
อ่าส่วนๆหน่อยครับอยากกำลังไปหาแนวกินให้พี่น้องเออ
เอาอย่างคืออันคือคือมันตั้งหน้าหลังหาจังซี่
เสียล่าง เพิ่นจัดการให้เรียบร้อย
อันนางเอกเนาะ
นะครับ
อ๋อนางเอกสิขึ้นน้ำมันบ่
ช่วงนี้กำลังขออีกนะครับ
อืม
ขอจากโนนเจริญไปน้องบะเขือ
หมอลำผู้หญิงนี่เด้อ มื้อนี้หมอลำผู้หญิงสองคนนะครับผม
นะครับสองกิโล
เจ้าแม่
โดยการประสานงานของ
เจ้าแม่ปทุมราชได้นี่
ท่านสจ
เออ
นวรภาพส้ม นะครับท่านนายกประสานเรียบร้อยขอเสียงมือด้วยครับนะครับ
พอดีหมอลำผู้หญิงมีคนหล่อเพลงซอยแล้วนะครับ
สบายหลายสบายหลาย
นี่นี่คือขวัญใจของเฮ้าลูกหลาน
ฮะ
นะครับ
แม่นบ่
ขอขอฝาก
คนตีกันดีบ่
ไว้นะดูแลใส่ง่ายนะครับ
แทงไม่
สำหรับท่านสจนวรภาพส้มของเฮ้า
อายุอีหันกัดกินกู
นะครับ
ก็คือบอกแล้วว่าให้หาแม่ค่ะ
นั่นเลยขาสมพร
บ่หาแม่ค่ะ
นี่ผู้ประสานงานนะครับผู้ประสานงานนับเข้ามาของเรามันเป็นยังไง
บอกเขาไปว่าไม่เขียนคิวอยู่
อย่างไรสิท่าน
บอกเขาไปไหมยังก่อน
เลขา
บอกเขาไปว่าไม่เขียนคิวอยู่
สจนวรภาพส้มตัวเมื่อดังครับ
ไม่ อันนี้ยังไม่อยู่มั้เนี่ย
เออจำไว้ ลูกหลานบ้านดงสร้างเข้าล่ะ ครับมี มีงานทุกงาน ตั้งแต่แต่งครับ
ค่าค่าดองอะไรค่าดอง
ว่าเป็นอย่างดอกคือผมประสานแผนในทั้ง
อันค่าดองสองบาทห้าสิบ
ค่าดองสองบาทห้าสิบ
ท่าน ทั้งท่านสจนวรัตน์ภาคพมนะครับให้พี่ให้น้องโครงการต่อไปคือ
เจ๊ตาม เครื่องตั้งหน้า
ให้บอกกลมกันหลายก็ดีกูเป็นตลกอายุ
พัฒนา แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็จัดสวนสุขภาพรอบหนองกอใหญ่
เครื่องตั้งหน้าเอาน้ำหมอลำผู้หญิงแต่ว่าสเปรย์มาเอาน้ำหมอลำผู้ชาย
ให้มันแล้วเสร็จนะครับแล้วก็อนุมัติ
เจ๊ตามคนสวยนะครับผม
บ่งามดอกค่ะแต่ว่าอยู่ประหยัดอีหยัง
ลาดยางนะครับขอโครงการมาแล้วนะครับขอให้
น้ำบักตูม
หมู่บ้านละหนึ่งกิโลนะครับอันนี้ผมขอไปไป
น้ำมะตูม
มันถือพ่อกูปะล่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มีการประชุมกันเรียบร้อยแล้วเขาก็รอจะฟังผลนะครับ ส
เป็นยั่งแซ่บปะ
วน สุขภาพนะน้องกอใหญ่น้องกอน้อย
แซ่บปะ
น้องสวนมอนบ้านรุจาน
ส่งมาใหม่เนี่ย
ดำเนินการเรียบร้อยนะครับเหลือน้องกอใหญ่อยู่ คาดว่า อนุมัติอีกสามโครงการน่าที่จบ
บ่พันกับบ่พันบ่ปล่อยอีตามมึงเรียนแก้สินอ้อมบ้านละ
นะครับอันนี้คือเป็นของขวัญกับพี่น้อง
บ่พันกับบ่พันนะติ
ของบ้านโนนสง่าของเฮานะครับ ก็คงที่ว่า ให้เสียเวลาเนาะ
กาแฟครับ
ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับเพราะว่าผมต้องไป ไปงานหนองซวยทางท่านน้องสุวพี่นะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอ
สวยกัน
ต้องมั่นใจกันได้ใจจะไม่ต่างแต่งหน้า
พบปะพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่หนึ่งค่ะตะกี้คือบ่มา
เราเป็นสั่งตั้งหนาได้นะพี่ตาม
นั่นแล้วตะกี้บ่มานะ แต่เฮาท่านแต่งหน้านะบ่มาน่ะนะ
กูไหลยังมาหัวคนไต่อยู่อ่ะ
เอา
ครับ
ปัญญา
ขอบพระคุณท่านนายกนะครับขอบพระคุณท่านผู้บริการ
ใหญ่หลายแท้
สมพงษ์ขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่บ้านทุก
ไอ้แต่งหน้าโตกอง
บ่ซอย
หมู่บ้าน
ตัวกลม
กัน
นะครับที่ให้
นั่งเอกได้ปะเนี่ย
นางเอกอยู่พี่
เกียรติขึ้นบนเวทีขอบพระคุณท่าน เลขาสจนวรัตน์ภาคกรมนะครับท่านจ่าเอกสมพรดวนขันเป็นอย่างสูงนะครับวันนี้ขึ้นโซ่โตทุกเวที